สภาพอากาศจากต่างประเทศกลับมาดูในบ้านเรานะคะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่รู้แล้วจะหนาว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ อากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ส่งผลให้หลายจังหวัดเนี่ยอุณหภูมิลดลงนะคะ แล้วต้องถามคุณวีริศเพราะว่าถ้าประเมินแล้วแนวโน้มเนี่ยน่าจะอุณหภูมิลดลงกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้วครับสาเหตุที่มีโอกาสจะลดลงมากกว่านี้เพราะว่าอากาศหนาวเย็นที่ลงมาเนี่ยไม่ได้มีแค่ระลอกเดียวนะครับแต่ว่ามีถึง2ระลอกที่จะลงมาแบบติดๆกันนั่นเองนะครับทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพอากาศหลังจากนี้กันหน่อยนะครับว่าอุณหภูมิจะลดลงเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับอากาศเย็นระลอกแรกแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากวินดี้ก็จะเห็นนะครับว่าเวลา 6 นาฬิกาเนี่ยเส้นสีแดงๆเนี่ยครับดูง่ายๆทำให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายคือเส้นที่มีอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงพื้นที่ภาคกลางแล้วแน่นอนครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยก็เลยทำให้วันนี้หลายจังหวัดที่อยู่ทางตอนบนของประเทศเนี่ยนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงระหว่าง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับและทีนี้ครับมาดูกันหน่อยว่าในวันนี้แต่ละพื้นที่อากาศจะเย็นมากน้อยแค่ไหนนะครับเย็นสุดต้องให้ที่ภาคอีสานนะครับเพราะว่าลงไปเนี่ยต่ำสุดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสได้อุณหภูมินี้คืออากาศหนาวเลยนะครับดังนั้นที่ภาคอีสานวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดก็ 13-18 ส่วนภาคเหนือก็ 16-21 องศาเซลเซียสนะครับขณะที่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกเองอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ใกล้เคียงกันอยู่ที่ 18-21 องศาเซลเซียสทำให้หลายจังหวัดที่อยู่ทางตอนบนของประเทศนะครับน่าจะมีโอกาสได้สัมผัสอากาศเย็นโดยเฉพาะในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับและอย่างที่บอกไปครับอากาศเย็นจะลงมา2ระลอกนะครับระลอกแรกลงมาแล้วส่วนระลอกที่2จะมาช่วงของวันเสาร์ครับเพราะว่าถ้าดูข้อมูลในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับข้อมูลความกดอากาศของวินดี้อันนี้คือในช่วงของวันเสาร์นะครับจะเห็นว่าอากาศเย็นเนี่ยเส้นสีแดงๆเส้นล่างเนี่ยยังคงปกคลุมแถวๆบริเวณของพื้นที่ภาคกลางอยู่แต่ที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมก็คือเส้นสีแดงด้านบนครับ ที่มีตัวเลข 1020 นะครับเส้นนี้คืออากาศหนาวครับจะเห็นว่าแผ่ลงมาปกคลุมที่บริเวณของพื้นที่ภาคอีสานของไทยนะครับก็ทำให้ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีโอกาสที่อุณหภูมิในหลายพื้นที่ก็จะลดลงได้มากกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับโดยภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์นี้มาดูกันหน่อยครับว่าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างภาคเหนือก็จะขยับลงมาครับอยู่ที่ 13-21 องศาเซลเซียสส่วนภาคอีสานซึ่งเป็นด้านที่อากาศเย็นลงมาอุณหภูมิก็จะต่ำลงกว่านี้อีกนะครับอยู่ที่ 11-20 องศาเซลเซียสขณะที่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง 16-22 แล้วก็ 21-22 องศาเซลเซียสตามลำดับนั่นเองนะครับเห็นตัวเลขนี้แล้วนะครับดังนั้นคุณเชอสารคุณผู้ชมนะครับรวมถึงคุณตะวันลุ่งถ้าอยากสัมผัสอากาศหนาวแน่นอนต้องไปอีสานโดยเฉพาะอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือ
อืม ค่ะ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศเย็นเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
ดีเลยสองรอบด้วย
เห็นอากาศหนาวอากาศเย็นลงมาแบบนี้แสดงว่าประชาชนซึ่งอยู่พื้นที่ภาคใต้อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนด้วยไหมครับ
ใช่แล้วครับเพราะว่าอากาศหนาวเย็นลงมาแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งก็ทำให้ลมมรสุมเนี่ยที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นด้วยดังนั้นพอลมแรงแบบนี้นะครับ
ครับ
พัดผ่านทางด้านทะเลก็จะเอาความชื้นจากทะเลเนี่ยเข้ามาและแน่นอนพอไปผ่านภาคใต้มันผ่านอ่าวไทยก็เอา
อืม
ค่ะ
ความชื้นจากตรงนั้นเข้ามาที่ภาคใต้ดังนั้นในช่วงของวันเสาร์วันอาทิตย์นี้อาจจะต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์ฝนกันด้วยเพราะว่ามีแนวโน้มเหมือนกันว่าที่ภาคใต้อาจจะเจอกับฝนตกหนักกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
ครับอากาศหนาวเย็นลงมาก็อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็อาจจะเป็นการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแต่ในขณะเดียวกันพื้นที่เสี่ยงก็อาจจะต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้